ลุคของคุณ
ก็ แรกที่จริงบอกไปที่เป็นสูทแล้วเป็นเสื้อใช่ไหมคะแล้วก็เป็นกางเกงในอ่ะชุดอันเนี้ยมันจะแบบผสมผสานระหว่าง
ค่ะ
masculine กับ feminine นะคะเอาง่ายๆก็คือชุดสูทที่จริงใส่ข้างนอก พี่ดูโบดี
อุ๊ย
จะเข้าแล้วครับ
โบทำได้ไหม
คุณกลับมาแล้วค่ะ
ฮัลโหล
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
อนุญาตให้ใส่ฟิลเตอร์ได้ก่อนนะเพราะว่า <laughs> สามารถเลือกฟิลเตอร์ใส่ได้ด้านล่าง
ฟิลเตอร์
ใช่เลือกได้เลย
โอ้ คุณกลับใช้ฟิลเตอร์เดิมเมื่อวานอีกแล้วว่า
ผมมีอยู่ไม่กี่อันครับพี่ อันปันๆผมมันไปไหนก็หมดก็ไม่รู้ นี่
<laughs> โอ้โห ฟิลเตอร์เดียวกับเมื่อวานเลย
ฝั่งนู้นฝนตกไหม
ฝั่งนู้นฝนตกไหมหรอ
ตกครับ
ฝนตกฝนตก
ฝนตก บ้านนี่ฟ้าร้องเสียงดังมากเลยเนี่ย
อุ้ยฝนตก
ฝั่งนี้ไม่ตก
อากาศยังสบายดีสินะ
นะ
โอเค เราเริ่มอะไรกันต่อ
อ่ะ น้องกราฟเข้ามาแล้ว ไม่ไม่ต้องทำคือ น้องกราฟคะพี่ส่ง box set ไปให้ได้หรือยังเอ่ย
ครับผม ขอขออัน ขอ
เอาจริงๆป่ะ รำคาญฟิลเตอร์กัฟเหมือนกันนะ
อะไรฮะ <laughs>
ตัด
ผมว่า
ตัดไหมกรรไกรตัดไหม
จีนเวอร์
อุ้ยอันนี้ไม่ได้แกะเลยยังไม่ได้ดู
อ่า
พี่เบิ้มถึงกับมาดูอ่ะ
น้องกัฟได้อะไรอ่ะอยากรู้ว่าที่ใส่หัวน้องกัฟได้อะไรไปอ่ะอันนี้ก็อยากรู้มากเหมือนกันเพราะว่าทีมงานส่งไปให้อุ้ยได้เจ้ากวาง
แต่
ไอ้เจ้ากวางน้อย
ทำไม <laughs>
ผมผมต้องใส่ด้วย
ใส่ใส่ แล้วมันได้เข้ากับฟิลเตอร์เลยนะ เออ
เหมือนกวางแบบ
งง
มีขนยาวอ่ะ
เออ ก็ไม่เห็นอยู่ดี
ตูตะ เรากลัวมัน
คนอื่นได้อะไรกันบ้างครับ
ใจน้องขี้
ที่ทำไมทุกคนได้แบบน่ารักน่ารักแต่แบบจริงได้สตรอเบอรี่
ของเธออ่ะน่ารักสุดแล้ว
หิว
หรอ
อุ้ยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ไดโนเสาร์แต่กินหัวไม่ได้นะหัวฉันใหญ่
อืม อืม
อ้า
อ่ะโอเคน้องกราฟ
ครับผม
อ่าเนี่ยฮะน้องกราฟก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาเซอร์ไพรส์ในเล่มมิ้น
ครับ หลุดหลุดมาได้ ครับ
นี่ ชอบรูปไหนมั่งคะ
อ่าถ้าชอบ
กราฟชอบรูปไหนในเล่ม
ชอบรูปนี้ครับ ที่ผมยืนบนรถอะครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ นี่ พี่เปิดให้แล้ว เป็นไงมารีวิวตอนตอนตอนถ่ายช็อตนี้ได้ไหมฮะ
นี่ตอนแรกกลัวหลังคาทะลุครับ
จำ <laughs> ทำไมล่ะ เราก็ไม่ได้ตัวหนักนะ
เพราะว่า เราเราไม่ไม่ค่อยได้ปีนรถอย่างนี้เท่าไหร่พอขึ้นไปปีนปุ๊บเหยียบหลังคาแล้วแบบ บึกบึกบึกแบบตามรอยเท้าเราเราก็ไม่รู้ว่าเออมันจะพังหรือเปล่า
อืม อ่าอืมฉันก็อยู่ในเหตุการณ์จำได้ว่าตอนตอนน้องกัฟจะปีนมีการยกมือไหว้รถไหว้แม่ยานางด้วย
ใช่ใช่ผม
โอ้
ขึ้นขึ้น
เอ็นดูมาก
ไหว้ก่อน
จริงอ่ะ
เออ ถ้าเป็นคุณโบขึ้นล่ะฮะ ถ้าเป็นคุณโบขึ้นบนรถ
พี่หนูว่ายิ่งกว่ากราฟอีกหนูจะแบบตามหาพวงมาลัยแล้วก็แบบโมสามจบว่าตาม
<laughs> ของน้องกัฟในเล่มนะคะ มีมีมีใส่กี่ลุคคะเนี่ย
โอ้ห้าลุคครับวันนั้น
โอ้
คือของพี่
เออ
เก่ง
เป็นใครวะเนี่ย
พี่พี่สองสองลุคของผมผู้ชายไปห้าลุคเขาวัน
เออของ อืมของเธอเยอะสุดเลย
แต่แต่สนุกครับวันแดดก็แรงนิดหน่อยแค่ตอนกลางวันครับแต่พอเริ่มเริ่มแบบายปุ๊บก็เริ่มอากาศมีลมแล้วครับ
อืม นี่พยายามเปิดหาลุค
คือ สาวสาวสามคนยังมีเวลาอู้เนาะแต่แบบกลัฟก็คือไม่มีเวลาอู้ไปเลยเรายังมีเวลานั่งนอยกันอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่
ดี
อ่ะ ฉันมี challenge ให้น้องกราฟ
ครับผม
พี่โบคะ เปิดซอง
อ่ะ
challenge ที่หนึ่งค่ะ เพราะว่า challenge ที่หนึ่งเนี่ยน้องกราฟจะต้องทำนะคะ
ผมนะครับ
จริงปะ
ใช่ จริง challenge ที่หนึ่งของคุณโบก็คือให้กราฟเป็นคนทำคุณจริงๆ คุณสบาย คุณสบายไป คุณโชคดีไปเพราะคุณตะเหนิกไปแล้ว
challenge ที่หนึ่งของโบอ่ะอ่านเลยไหม
อ่ะยัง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 อย่าเพิ่งอ่าน คุณคุณจำวันที่เราถ่าย vlog กันได้ไหม ให้น้องพูดคำนี้โดยที่ที่เราใบ้อ่ะ ไม่ให้เป็นคำนี้โดยตรงอ่ะจำตอนที่เราถ่าย vlog วันที่เราถ่าย
อ่ะจำได้
อ่า
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นคุณใบ้เป็นอีกคำหนึ่งอะไรเงี้ย คุณกัฟคุณกัฟทายคุณว่าอะไรพี่ก้องใช่ไหม แล้วคุณแล้วคุณไปตอบว่าก้องห้วยไร่
หรืออะไรสักอย่าง
<laughs> ใช่จำได้ในคลิป รอดูคลิปพรุ่งนี้นะฮะ มีคลิปด้วย อ่ะ
ครับ
challenge ของคุณโบ challenge ที่หนึ่งนะคะ คุณต้องใบ้ให้กัฟพูดคำนี้ออกมาให้ได้ เออ
จะรอดไหม
<laughs> กัฟ
ใช่ไหมโบ
รอฟังรอฟัง
อืมเอาเลยใช่ไหม
เอาเลย เริ่ม
กราฟวันนี้พี่เป็นยังไง
พี่เป็นยังไงล่ะครับเป็นเหมือนเดิมครับเป็นพี่โบเหมือนเดิม
รูปร่างหน้าตาพี่เป็นไงยังไงยังไง
วิง
โอ้โหยวิ่งนะมาขอให้จริงๆมัน
เอาละครับ
พี่ยังไง พี่พี่ขี้เหร่หรือเปล่า
<laughs> สวย
สวยยังไงสวยน้อยเหรอ
สวยมากครับ
เออลองรวมกันสิเป็นแบบ เนี่ยชื่อชื่อเราอ่ะชื่อเรา
พี่โบสวยมากนี่นะครับ
อืมแปวแปวแปวแป
เฮ้ย
ว
ถูกแล้ว
เอ้ยถูกต้อง
กลับคำปะ
สวยมาก
เออดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
เออ
ไม่จะบอก โบพูดว่าวันนี้นะเป็น คำตอบมันออกมาแล้วว่ากัฟ
อ๋อ
คือมันรู้เลยว่าแบบสุดแต่ทำไมถึงกัฟถึงเดาไม่ได้
ผมผม เอ๊ะ <laughs>
ก็อย่างเงี้ยแหละเราเข้าใจอ่ะแบบ เฮ้ย เราไม่สวยหรอ
อ่ะมีมีมีแฟนๆอยากเห็นหน้าน้องกัฟนะฮะอยากอยากเห็นหน้าน้องกัฟจริงๆอยากเห็นหน้าน้องกัฟจริงๆเพราะตกใจน้องกัฟหายไปไหนแฟนๆหาน้องกัฟไม่เจอ
อยากแล้วครับ
โอ้ยฉันเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้สนุก
อ่า
อยากสอบถามน้องกัฟว่า background ข้างหลังอะค่ะ
มาแล้วนะฮะ
พี่เบสบอกอยาก
เขียวไหมปะ ฮะ
พี่เบสบอกอยากให้เขียวครับ ผมก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
เขียวเหมือนมิ้นท์ไงลูกเออ
อ่า แต่มิ้นท์มัน
นี่นี่แต่ง
มิ้นท์ไง
เป็น
ตัวสีเขียวมาเอาใจมินแมกกาซีนเลยนะเนี่ย
เอ้ยว่าไปว่าไป
เออ
แต่คุณจริงๆแหละคุณจริงๆคาดหวังแล้วนะคุณจริงๆคาดหวังคุณจริงๆแล้วนะทุกคนเขียวหมดแล้วดิฉันก็ใส่เสื้อมินนะคะคุณตาเหนิงลอยลำไปเหลือคุณจริงๆคาดหวังแล้วอุ้ยหาใหญ่เลย
อะไรนะคะ
มันต้องมีมันต้องมี
เขาหาใหญ่เลย <laughs> สักพักหนึ่ง
หนูใช้อาส
โชว์แบงค์ยี่สิบ
แตนค่ะ อันนี้เขียวมิ้น
เออชนะแล้วล่ะ
ได้ปะ อยู่ข้างตัวไง
ชนะแล้วแหละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่
เออ นี่นี่นะคะละครคุณโบเขาจะใกล้ on air แล้วเมื่อวานเห็นน้องกัฟไลฟ์น้องกัฟพูด พูดภาษา ภาษาแต่ละภาคได้ด้วยภาคเหนือก็พูดได้ ภาคใต้ก็
มั่วครับ
กันแรงมั่วใช่ไหม พี่ยังเมื่อวานพี่ไปดูไลฟ์พี่ยังไม่เห็นน้องกัฟพูดภาษาอีสานเลยจะให้พี่โบสอนได้ไหมสัก
มีมี
สักคำหนึ่งมีไหม
อยากอยากบอกคำอย่าง
เอ้ย
แล้วแล้วแต่
อยากบอกคำว่าอีหยัง
มีมีคำอะไรแบบฮาฮาไหมครับ
<laughs>
คำฮาฮาอ๋ออืม ยากเลยอ่ะ คำฮาฮาคืออะไรอ่ะ
คำคำแบบ ตลกตลก
อ๋ออย่างนี้ก็ได้บอกว่า พี่โบอ่ะเป็นคนงามกระดอกกระเดีย
เอ้ยฉันก็คิดอย่างนี้ในหัวเหมือนกันแปลว่าอะไรอ่ะกระดอกกระเดียไม่รู้เลยฉันไม่ใช่คน
แบบ
ฉันไม่รู้เลย
พี่โบแบบเป็นคนสวยมาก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 อะไรอย่างนี้
อวยอ่ะเขาอวยอ่ะ
พูดไม่ได้ใช่ไหม
จริง
ได้มันแบบ inner มันไม่ได้ใช่ไหมกับพูดคำนี้ออกมาไม่ได้
จริงๆ
ดูลองดู
ไม่ต้องพูด
กลัว
อ่ะเดี๋ยวเรากลับต้องพูดด้วยไหม
พูดว่าพี่โบอ่ะพี่โบพี่โบเป็นคนงามกระดอกกระเดีย
พี่โบเป็นคนงามกระดอกกระเดีย เนี่ยแหละครับ
เฮ้ย นี่มันคนตายหรือเปล่าวะ
กระดอก
ว่าพรื้น้องเต้าอย่างเงี้ย เป็นคนดีไหน
ผมไม่รู้แต่ คนตาย
คนตาย
คนนคร
คนตายคือก็คือตายแล้ว
ตายแล้วตายมากี่วันแล้ว
ก็คือ
ตาย
ไม่ใช่
แล้วอะ
เป็นคนนครนครนคร
อ๋อนครนครนายก
คนนครศรีธรรมราชไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยเสียง
อ๋อขอโทษขอโทษโอ้ไม่ได้หนักมุกน้องเลย
อุ้ย อ่ะโอเคเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจะ ให้ทุกคนได้ฝาก มินแมกกาซีนเล่มนี้นะคะแล้วก็ฝากผลงานได้เลยค่ะเริ่มจากที่คุณโบจริงๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องกัฟค่ะ
จะได้กอล์ฟครับ
ได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะมินแมกกาซีนเล่มนี้นะคะเป็นเล่มที่สี่แล้วสวยมากปังมากข้างในคือดีมากมีเพื่อนโบด้วยใดๆนี่ผู้ชายเต็มเลยอู้
ค่ะ
หนูว่าน่าจะถูกใจทุกคนนะคะแบบเอาใจแฟนคลับมากๆเลยค่ะมินแมกกาซีนเล่มนี้นะคะเอาอันนี้เป็นต้องเป็นปกรวมสิ
ค่ะ
ปกรวมก็มีปกกัฟก็มีค่ะแต่เชื่อว่าแม่ๆ
อืม
ปกกัฟกันเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าข้างในก็มีพวกเรานะคะสามสาวโบจริงๆต้าเหนิงนะคะแล้วก็
อืม
ต่อไปค่ะฝากส่วนตัวนะคะก็คือละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยงค่ะวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้จะ on air เป็นวันแรกแล้วค่ะ
เออ
สองทุ่มยี่สิบนะคะทางช่องสามกดสามสิบสามค่ะ
เออ
ครับผม
อ่ะค่ะคุณจริงๆค่ะ มีอะไรจะฝากผลงานไหมฮะ
ค่ะก็ฝาก นะคะฝาก กินเออเออฉบับนี้ด้วยนะคะเพราะว่า
อ่าวอลลุ่มที่สี่อ่ะเดี๋ยวฉันถือให้เดี๋ยวถือให้
ทีมพา
เออ
โอเคเพราะว่าพวกเรานะคะก็ตั้งใจถ่ายกันมากๆเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าข้างในออกมาทุกคนจะต้องร้องตาแตกว่าว้าวค่ะ ค่ะพี่หนูฝากเป็นแค่นี้แหละ
ว้า
ฝากผลงานเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะ ซีรีส์เนี่ยก็หยุดถ่ายทำอยู่เนื่องจากช่วงโควิดนะคะ ตอนนี้นะคะเกิดใคร เอออยากติดตามจริงๆ หรือว่าอยากดูนะคะ ก็ฝากช่อง YouTube จริงๆ อยู่ Official ด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้จะได้เห็นผลงานจริงๆที่เกาหลีแน่นอนค่ะกำลังจะได้กลับทำงานที่เกาหลีแล้วค่ะ
อ่า โอ
안녕하세 요
้
คำซามิดา
อย่าบาเซโย
เอ๊ะ
네
เอ๊น้องกราฟค่ะน้องกราฟ
ครับก็ขอฝาก Mint Magazine volume ที่สี่ไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งสามปกทั้งสามแบบนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกกัน ก็จะมีเป็นปกผมเดี่ยวแบบที่ ที่ถือที่เราถืออยู่นะครับ แล้วก็มีเป็นปกสิบปก
อ่า
แล้วก็มีเป็นปกสามสามนะครับ แบบนี้
เออใช
ก็
่
ลองเป็นเจ้าของได้นะครับผม
ครับ เริ่มขายพรุ่งนี้นะคะ ย้ำอีกรอบเริ่มขายพรุ่งนี้
ครับผม
สิบโมงเช้า เวลาไทยนะคะ สิบโมงเช้าที่ Lazada นะคะ ซื้อได้ที่ LazMall Min Magazine Thailand นะคะ ตอนนี้คูปองส่วนลด ห้าสิบบาทนะคะ ฉลอง ห้าจุดห้า พรุ่งนี้วันที่ ห้า เดือนห้าไง ส่วนลด ห้าสิบบาท ตอนนี้คูปองเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยใบแล้วนะคะ รีบไปกดได้เลย เล่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปกดคูปองก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ Mint Magazine volume ที่สี่นะคะ อ่า เปิดขายพรุ่งนี้พร้อมกันที่ Lazada นะฮะ อุ๊ย มี Flash News เข้ามาค่ะ Flash News พูดจริงๆฮะ
ค่ะ
สอนน้องกราฟพูดภาษาเกาหลีได้ไหมฮะ สักประโยคนึง
อุ๊ย
หนูเหรอคะ
ใช่
เกาหลี
สอนภาษาเกาหลีสักประโยคนึงสิลูก
อันยองเซโยได้อยู่แล้วเนาะ
안녕하세요
กัฟ
นะ
เออ
อ่ะ
อะไรนะครับ
กัฟอิมิตะ
กับอิมิดะ
เออแล้วก็มันนาซอ
มันนาซอ
พันกอบซึมิดา
พันกับซึมิดะ
อ่า
만나서 반갑습니다
ตอบพันกอบ
แปลว่าอะไร
ว่าแบบแค่รู้จักแค่นี้เออ
อ่า
แต่กลัฟลองพูดแบบทั้งประโยคนี้
เอ่อ <laughs> อันยองฮาเซ กับอิมิดะ
อ่ะ อ้ำ
ฮาเซโยกับอิมิดะ แล้วก็อะไรอัมสวิดะอะไรสักอย่างจำไม่ได้
อะไรนะ
อพันกอบซึมิดา
อะไรพันพันกับซึมิดะ
เฮ้ย
ถูกไหมครับเนี่ย
안녕 하세 요 보 입니다 판다서
ก็ก็ได้อยู่ได้
พันดัส
อะไร
อุ้ย
ซอ
ก่อน
ต่อผันกอบซึมิดา
เอาละซะ
มันดาซอผันก๊อบอิมิดา
พัน
เวยโออย่างเงี้ย
เปโย
เซโอ
มา
มาโตเคโอปา
อ่าโอเค
โอเค
โอเคค่ะ
คุณอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
<laughs> งงไปหมดงง
มาก
time zone ไปหมดตอนนี้ที่เกาหลีประมาณห้าทุ่มแล้วนะคะเออแฟนคลับเกาหลีก็น่าจะง่วงหาหาวนอนกันแล้วโอเคค่ะอีกหนึ่งนาทีไลฟ์จะตัดแล้วนะคะก็ขอฝากด้วยนะคะ Mint Magazine volume ที่สี่นะคะย้ำอีกรอบหนึ่งขายพรุ่งนี้แล้วนะคะที่ Lazada สิบโมงเช้า Last Mall Mint Magazine Thailand นะคะสิบโมงเช้าไปซื้อกันได้เลยพรุ่งนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็รีบไปกดคูปองกันได้นะคะส่วนลดห้าสิบบาทนะคะ ใช้คูปองได้จนถึงวันที่สิบเลยเริ่มใช้พรุ่งนี้วันที่ห้าถึงวันที่สิบนะคะคูปองแล้วก็ฝากด้วยนะคะ Mint Magazine volume ที่สี่ค่ะนี่ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาจอยไลฟ์ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะวันนี้เราไลฟ์กันแบบเต็ม
โค้ดอีก
stream สี่จอเป็นครั้งแรกเลยของมินตอนแรกก็แอบกังวลนิดนึงว่าเอ๊ะจะติดต่อทุกคนได้หรือเปล่านะคะ ในที่สุดคุณจริงๆก็มา
ติดต่อทุกคนได้ค่ะยกเว้นจริงๆนะคะ
เออโอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้าเรามาไลฟ์กันอีกเนาะสนุกสนานกันนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่มารอดูนะคะขอบคุณน้องกัฟจริงๆคุณโบนะคะแล้วก็ต้าเหนิงด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
คุณค่ะ
ย มวนบวมแล้วมวนบวมแล้ว
กดกดออกเลยเหรอคะ
มวนบวมแล้วมวนบวมแล้วใช่ค่ะ
กดกากบาทเขาโอเค
ออกได้
อ่ะ
สวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับลูก โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะแล้วก็มีกิจกรรมมาเพิ่มนะคะ มีกิจกรรมมาเพิ่มตอนนี้ที่สยามเซ็นเตอร์ก็มีกิจกรรมแจกหนังสือ Mint Magazine volume ที่สี่นะคะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แล้วก็โซเชียลมีเดียของสยามเซ็นเตอร์นะคะตามไปอ่านร่วมสนุกกิจกรรมกับทางสยามเซ็นเตอร์ได้นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะไลฟ์จะตัดแล้ว